นี่เรามาชมสวนกระท่อมนะฮะของน้องนะครับผม ของน้องชายนะครับ น้องชายที่สนิทกันรู้จักกันนะฮะเขาก็ ปลูกไว้แปลงหลังบ้านนะครับผม เนี่ยใบก็สวยเลยกำลังดีเลยฮะ ก็ อันนี้ปลูกได้นะประมาณสักปีกว่าถึงสองปีนี่แหละฮะที่น้องคุยให้ฟังเขาก่อนนะ ก็สวยเลยครับอันนี้คือแปลง แปลงเล็กครับอีกแปลงหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นที่เป็นแปลงต้นพันธุ์นะ ต้นพันธุ์แล้วก็เก็บใบนะฮะวันนี้เราก็ มาเก็บใบเอาไปให้ ลูกค้านะครับหนึ่งกิโลฮะ ลูกค้าสั่งมาหนึ่งกิโลนะ สวยเลยฮะกระท่อมที่นี่ ใบก็ยังงามเลยครับผม พันธุ์ก้านแดงนะครับแต่พอนานๆไปก็อาจจะมีกลายพันธุ์บ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นต้นใหม่ๆออกมาเนี่ยใบเขาค่อนข้างจะ หนาใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นแก่ๆแล้วก็ใบอาจจะมี เล็กลงบ้างแคระลงบ้างนะครับผม กระท่อมพันธุ์ก้านแดงนะครับผม ซึ่งส่วนนี้ก็อยู่ที่สมุทรสาครนะครับ ก็มีปริมาณที่ พูดง่ายว่าเก็บไม่ทันเลยฮะ เก็บไม่ทันเลยลูกค้าก็สั่งอยู่ตลอดนะฮะ ต้องเหลือไว้กี่ใบเหลือไว้ประมาณสามใบ
คู่หนึ่งนะพี่
คู่หนึ่งเหรอ เรามาเก็บใบกระท่อมกันครับผม นี่ส่วนของน้องฮะ คู่บนนะ
ใช่ครับ
เห็นในคลิปบางทีบอกว่าให้เหลือสามคู่
คู่จะร่วงก่อนนะพี่ สองคู่ยังแย่เลยพี่
แก่ใช่ไหม
ใช่ถ้ายิ่งหมดเยอะด้วยไม่แนะนำพี่
เขาว่าจะเอาไปเอาไปต้มต้มกินเอง ใบมันเล็กลงป่ะ
เล็กเล็กลงพี่
ตามอายุมันใช่ไหม
ถ้ามันเข้าไปใส่ ที่เริ่มลง
กระท่อมก้านแดง แต่บางอันก็ก้านเขียว
มันแก่มันแก่
<laughs> กลายเหรอ
ก็กลับมาเป็นสีเขียวพี่ แล้วใต้ใบมันอ่อนเป็นแดง
มันแน่นนะที่นี่นะตรงนี้นะ
ถูกไว้ถี่ด้วยพี่
แต่เขาเอาปริมาณเขาว่าแหละ เอาแล้วเก็บให้ใครมาเก็บให้อะน้องเหรอ
เก็บเองพี่
อ้าวเหรอ
แล้วไม่ทันนะพี่มันมันบอกมันยังคาอยู่ก็เลยให้น้าน้า
นี่เจ้าของสวนเก็บเองเลยนะครับ
ก่อนนี้งานมันเร่งพี่ชายก็เลยพอพอว่างพอนิดหน่อย
ให้ทำบ่อเพิ่มทำอะไรเพิ่มเลยนะ
ครับ
ทำเพิ่มอีกนะ
ใช่
ชุบชุบ มันก็จะยาวออกมาเรื่อยๆเลยนะกิ่ง
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟต้องทิ้งเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาหักทิ้ง
ให้มันแตกใหม่อันนี้เป็นอะไร
ใช่ มันแห้งเองพี่
อ๋อเหรอ
กิ่งถ้าไม่สมบูรณ์มันจะแห้ง
ของเราอีกนานกว่าต้นขนาดนี้ มีดอกก็ต้องเอาทิ้ง ออกดอกก็ต้องเอาทิ้งไปด้วย เด็ดทิ้งเลยไม่เอาไว้ มีดอกก็ต้องเด็ดทิ้งไปเลย ใบมันแกนเพราะว่ามันได้แดดน้อยปะ
มันมันเหมือนว่า กิ่งมันใบเล็กไว้อะมันก็จะพันเล็กไปเรื่อยๆอะพี่ แล้วถ้าใบบางๆอะใบบางๆคือรับแดดไม่เพียงพอพี่
อืม
แต่ถ้าใบแกนไม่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 เกี่ยวพี่
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ถ้ามันเริ่มเล็กแล้วมันก็จะไล่เล็กไปเรื่อยๆพี่ แล้วมันก็เป็นกระแดดด้วย แดดมันแรงเหมือนใบพลูอะพี่
แรงเกินไปก็ไม่ดี
ใช่ครับ
โลนึงเก็บหนาหมดวะ
ไม่นานไม่นานพี่
แล้วเวลาจ้างเขาเก็บเก็บโลแพงไหม
ก็รายวันไปเลยพี่
อ๋อเหมาเลยวันสามสามร้อยเงี้ยเหรอ
ใช่ครับสามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่ถ้าเกรดเอก็สี่ร้อย
มันก็ขายได้ตลอดนะ
อ่ามันก็ มันก็มีเจ้าประจำแล้วแต่
เขาสั่งทีรถใหญ่อะ
มันก็สั่งทุกวันเว้นวันนะพี่ วันนึงก็ห้าโล
อันนี้ก็จะเก็บไปแล้ว ต้องรอแตกใหม่ โล่งเลยเก็บไปแล้ว อันนี้ก็กำลังจะเก็บ แต่ดูปลายยอดมันจะใบใหญ่นะ
ใช่ครับพี่
ปลายยอดจะใบใหญ่ขึ้น
เดี๋ยวพอ พอเก็บไปแต่งแต่งไปแล้วพี่แล้วเดี๋ยวจะแต่งตรงกิ่งขึ้นมาใหม่ แล้วคราวนี้จะมีแต่ใบใหญ่
ทำไมเขาชอบใบใหญ่วะมันได้น้อย
ไม่แน่ใจเลย เอออะไรต้องใบใหญ่
อ๋อใบใหญ่ใบใหญ่
ชอบ
เวลากิน ก็กินใบใหญ่แป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ใบเล็กได้หลายใบ
เออ
ไม่เอากัน
สวยเลยร่มเลยร่มหนีกัน สวนกระท่อมครับ